หวานใครวันใครชื่อหวาน
อ่ะ ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้วมา
วันเดือนปี
ใช่แล้วใช่ไหมเอาเลยใช่ไหมครับ
เอาละครับ
ไม่ต้องใกล้ขนาดนั้นก็ได้ครับ
ครับ
ไม่ต้องใกล้ก็ได้ครับ
เอาใกล้สิครับเอาละครับ นี่นะครับฉลากยังอยู่นะครับผม
หน้ามันครับ
อ่าสแตมยังอยู่นะครับผมสแตมยังอยู่นะ
นี่นะครับ
ครับผมครับ
อันนี้คือโชว์ครับเห็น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 ไอ้นายต้นนะครับส่งมาให้
ครับ
ก็อยากจะลองดูแต่ว่าอันนี้เป็นยี่ห้อ
ชิวาสครับ
ชีวัสนะครับ
พันกว่านะครับพันกว่า
อ่าครับโอเคครับ นะครับนะครับนะครับ
ครับผมครับ
นี่นะครับ เอาเลยนะครับเอาเลยนะ
ครับ
อะไรครับพี่อะไรพี่ มาครึ่งหนึ่งก่อน
เอ้ยอย่าหักเลยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ยเหมือนเขาที่วะ
แค่น้ำมันยังกินไม่ไหวเลย จะไปสู้กินเขาเลยไงสัตว์
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเบิร์ดเบิร์ดเบิร์ดเพื่อนเบิร์ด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 
โอ้โอ้โอ้
เบิร์ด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  โอ้ยเยี่ยมเพื่อนเยี่ยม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 
ไม่หมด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 
เบิร์ดไปเบิร์ดไปเบิร์ดไป
บอบอบอ
บอเบิร์ดเตะ
อะไร
น้ำบอน้ำตามบอน้ำบอ โอ้น้ำบอ
น้ำ น้ำบ่ตรง
โอ้พันกว่ากูเบิร์ดแล้ว พากูไปโรงพยาบาลแน่